จะโดนแน่
มันติดคอ
จะลิ้นเปีย
<laughs>
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับฉลามซนเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมใหม่ในโดยที่ว่าสัมผัสที่บอกนะครับผม ก็คือ จะเป็นการเล่นแบบว่า เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ เล่นเกมเนี่ยครับ ต้องปิดตาแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆต้องบอกทางครับผมพวกผมอ่ะจะมาล้างแค้นพวกคุณ
จะโดนแน่
แค่นั้นเหรอคือนี่คือแค่คุณจะขิงใส่ผมแค่นี้เหรอ
หรือผมไม่พูดเยอะ รอดูในเกม
โอเค
ผมสั่งการอะคือยังไงก็ชนะผมอะ IGL ปอนไซ
โอเคครับผมงั้นเราไปพบกันในเกมเลยครับผม
ปาดอ
โอเคเดินตรงไปตรงไป อยู่ในโกดัง
อันนี้ผมออกไป
ขวาออกแล้วอยู่หน้าโกดังนะมึงลงต่ำเป้าต่ำ
ผู้ยิงโดนมาไม่ได้เนาะ
ต่ำกว่านี้น้องให้เป้าต่ำนี้โอเคต่ำอีกนิดต่ำอีกนิดเป้าต่ำเป้า ดึงเป้าลงมาดึงเป้า
ลงมา
ดึงเป้าลงมา
เป้าลงมา
หน้าจอ
เดินไปหามเลย
ต่ำไปขึ้นไปนิด
ใส่ขวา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 
ยิง
ขวาขวา
จะโดนแล้วตาย
เอ๊ะขวาพี่อ่ะไม่ขวาทำไมยิงมันไม่ได้วะ
เก็บของปล่อยไปหลังมาหลังมา
มันดอกช็อตใส่พี่ด้วยนะเว้ยเมื่อกี้
อ้าว
มึงอยู่ในโกดังมึงอยู่ในกลางโกดังมึงยืนเดินหน้าตรงไปตรงไป
ตอนนี้พี่อยู่
อันนี้ผมนั่งอยู่อะ
นั่งอยู่
โอเคแล้วกล่องไม้มุมอะไร
โอเคมึงอยู่กำแพงตรงบังเกอร์ในโกดัง
ตรงไปตรงยาวเลย
มึงหมุนกู
นี่เข้ากระดังละ
อยู่ในกลางแล้วเลี้ยวซ้าย
ยิงกดยิงกดยิง
เลี้ยวซ้าย
เอาไปนิดไปนิดยิงโดนหัวเดินเข้าไปมึงเดินไป
มันนอนอยู่
มันอยู่ไกลเดินไป
มันนอนอยู่หน้าบ้านเรา
ดึงออกมา
อันนี้อยู่
ซ้ายมือซ้ายมือ
โอเค
ฟังเสียงดีๆฟังเสียงดีๆซ้ายซ้าย
ลงต่ำ
ตรงตามตามยาวตามลงไปเยอะๆขวาขวาขวา
แล้วนี่มึงถึง
โดนเม็ดหนึ่งแล้วขวาซ้าย
เฮ้ยเปิด
ซ้ายซ้ายจะตายแล้วนิดนึงขวา
ปืนหมดปืนหมดตอนนี้
ซ้ายซ้าย
ตรงไหนของเอง
เนี่ยลงไปอีกลงมาเยอะลงมาเยอะ
เอาเดี๋ยวไปขึ้นมาหน่อย
ขวาขวา
ขึ้นมาหน่อย
นี่พอยัง
ซ้ายหน่อย
นั่งนิ่งๆต้องเดิน
ซ้ายหน่อย
พอยัง
ยิง
ขึ้นมา
ก็ไม่อยากจะเท่าไม่อยากจะขิงแล้วก็ตายอยู่ดีอ่ะ
หมดแล้วเราจะหาตรงไหน
หมดแล้วแล้วทำไงวะ
เป้ามึงหันซ้ายดึงมา
แล้วพี่มองไม่เห็นอ่ะ คือพี่มองไม่เห็นเลย
เข้า
หลัง
ตรงไปเรื่อย
อ่ะ
หน้าจอขึ้นนิดนึง
ๆเป็นตัวขวานะ
ตรง
ตรงไปตรงไปนี่เป้ามันกำลังดีแล้วในว่าเป้ากำลังดี
ตรง
ถ้ามึงเจอมึงอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวกูให้มึงขยับแล้วมึงค่อยยิง
ตรงไปนิดนึง
กดยิงกดยิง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 ออกขวานี่
ตรงตรง
รอมันยิงไม่ใช่
ออกขวาขวาอยู่ขวา
อยู่ไหนอ่ะ
หันหลังให้มันหันหลังหันหลัง
มึงโดนอะไรแหงมา
พอยัง
ขวาขวาขวา
ต่ำต่ำขวาต่ำขวา
ขวานิดนึงใส่ขวาขวาขวานิดนึง
นั่ง
ขวาอีก
นั่งนั่งกดนั่งกดนั่งมาก่อนมึงอย่าเพิ่งยิงมึงอย่าเพิ่งยิงกระสุนจะหมดน้องใจเย็นมึงนั่งก่อน
ตามอีกตามอีก พี่เป้าส่วนที่หมดวิ่งวิ่ง
เดินไปออกซ้ายมาเดินออกซ้ายมา
ไปแล้ว
ไปไหนก็ได้ไปเถอะ
โอเคมึงเดินตรงไป
พี่กดนั่งอยู่ตอนเนี้ยพี่ไม่วิ่ง
วิ่งแล้ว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 
มึงถอยถอยหลังมาถอยหลังมามึงติดกล่องโอเคเอาซ้าย
ปืนในกลางโกดังไงน้องปืนกลางโกดังมีปะ
เดินตรง
โกดังมี AW ดิ
ตรงไหน
หน้าจอลง
เอา
ซ้าย
มาหน้า
หมด
ซ้าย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 
จอลงมาหน้าจอ
ฮะ
หันหน้าจอไปทางซ้าย
ดันหน้าจอลงมาดันหน้าจอลงมาโอเค
หันหน้าจอไปทางซ้ายเนี่ยเจโดหัน
อ่ะ
มึงเดินลงไปตอนนี้คือมันหายไปแล้วกูไม่
หน้าจอทางซ้าย
หันหน้าจอทางซ้าย
เห็น โอเค
ซ้ายอีกซ้ายอีก
ดึงลงมาดึงลงมาดึงมาโอเคขึ้นไปหน่อย
ซ้ายเยอะ แล้วก็หันหน้าตรง
เดินซ้ายหันไอ
นั่นหยุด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 เลย
เป้าซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
เก็บปืน
ซ้าย
ขึ้นอีกขึ้นอีก
เดินซ้ายเดินซ้ายหน่อยเดินซ้ายหน่อยโอเคดึงเป้าลงมาดึงเป้าลงมา
เดินขึ้นมานิดนึงเก็บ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 
เดินซ้ายไอ้หันจอซ้ายหันจอซ้าย
มึงกู
เออได้แล้ว
กดยิงกดยิง
มันอยู่ไหน
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
เป็นไงล่ะเป็นงานต่างของกูอ่ะ
ของอยู่ไหนของอยู่ไหนอ่ะ
เดินไปทำไม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเนาะ
มันอยู่
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้ว
โกดังกลาง เดินไปเรื่อย
หยุดนิ่งหยุดนิ่ง
อันนี้คือผมอยู่ไหน
เลี้ยวซ้าย
อยู่ในโกดังกลางโกดัง
ผมจะจินตนาการละ
อยู่
ตอนนี้พี่อยู่รถไฟตรงไปตรงไป
พี่พาผมไปคอนขวาหน่อย
คอนขวาเดินขวาไป
ตรงไป
อ่า
โอเคเดินไปเดินไปเดิน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายออกมาโอเคตรงไป
เดินซ้าย
อ่าฮะ
เออข้างหน้าเจอ
มึง ถ้าบอกให้มึงคือยิงเดินเดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็น
โอเค
เดี๋ยวผมบอกยิงค่อยยิง
ดึงเป้าลงมา
อันนี้คือป้าผมอะ
มันเจอเฉยตรงไปอีก
ดึงมาไม่ตรงดึงลงมาดึงมา
เดินลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง
ดึงมา ดึงมาพอขึ้นไปหน่อยโอเค
ซ้ายอีก ซ้ายอีก
เดินออกซ้าย
แล้วก็เดินตรงไปยาวเลยเดินตรงไป
เดินออกซ้ายเดินออกซ้าย
ขยับซ้ายนิดนึงใส่เลยใส่เลยยิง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 ซ้าย
หันซ้ายหน่อยหันหน้าจอซ้าย กดลงต่ำ
ซ้ายยาวขวาขวายาวขวายาววิ่งหนีไปแล้ว ขวาเยอะหันขวาหันขวามันอยู่ในโกดัง
ดันเป้าลงมาลงมาลงมา
หันขวายาว
เดินไปขึ้นไป หันซ้ายหน่อย
ขวาขวาขวาสะบัดเลยขวาสะบัดเลย
ยิงกดยิง มึงอย่าเดินมึงอย่าเดินน้องมึงอย่าเดิน
เอ อ
มึงอย่าเดินไม่เดินมันตายแล้ว
เก็บกระสุนมันเก็บกระสุนมันมาเร็วอยู่เฉย
มึงเดินออกขวาไป
ขวาอีกขวานิดนึง
เดินลงไป เป้ามาเนี่ยแหละโอเคเดินไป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 หันหน้าจอซ้าย
เออได้มาสองกระบอกแล้ว M4 ข้างหน้าเป็น AW นะ
โอเคเดินเข้าไปเดินไปเดินไป เดินไปนี่คือ
ถูกปะ
ถูก
พวกเรือ
พี่ลิงก็บอกสอง
ถูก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 
รถไฟอ่ะมันโดดชนรถไฟ
อ้าวกูกดซิงเกิลน้องโอเค
เดินลงไปเดินไป
โอเคยืนเฉยๆกันยืนเฉยๆกัน
เดินไปเดินไป
วิวรอวิวรอ
เล็งนาฬิกาของสูง
หันหน้าจอขึ้นนิดนึง ขึ้นอีก ขึ้นอีก
ตอนนี้กูยังไม่เห็นมัน
ยืน กดนั่งออกหันขวา
หน้าจอหันดึงมาสูงไปโอเค
หันหน้าจอขวาอันนี้เราวิวให้อยู่
ได้อย่างงี้โอเคปะ
เดินไปได้หาดูมันหา
โอเค
มาแล้วมาแล้วซ้ายซ้ายโอเค
ขยับซ้ายนิดนึง
เดินออกขวาไปเดินออกขวาไป
ขยับซ้ายนิดนึงขยับซ้ายนิดนึงขยับซ้ายอีก
โอเค ลงต่ำดึงเป้าต่ำมา
ตรงไปตรงไปเดินลงไป
หันซ้าย
หันขวา
หันซ้ายหันซ้ายมาลงต่ำมา
นิดนึงซ้ายอีกนิดนึง ซ้าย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 หยุดยิง
ลงต่ำมา นี่
ซ้ายอีก
มึง
มันหลบไปแล้วมันหลบไปแล้ว
นั่ง ก่อน มือเป้า
เดี๋ยวขวาสะบัดเลย
ดึงเป้าลงมาดึงเป้าลงมา
เดี๋ยวไปซ้ายอีกซ้าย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 
หันซ้ายนิดหันซ้าย ไอ้เหี้ยไป
ขวานิดนึง
มึงอย่าเดินลงต่ำมาลงต่ำ
ยิง ลงมาเป้าลงมาเออ
ไอ้ฝั่งนู้นเขามีปืนปะวะ
ยิงเก็บสุดมันก่อนเร็วเดินลงไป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 ก่อน ขวาเดินลงไปนิดนึงเดินลงไปอีกเก็บ
เดินจากบ้านเดินจากบ้าน เดินเดินลงไป
หายไปแล้ว
เป้าดึงลงมาหน่อย
ตกลงมันมีให้เก็บพี่เก็บไว้หน่อยน้อง
สูงไป โอเค
เชิบ
กดนั่งกดนั่งให้แบบนั่งไว้ดึงมาลงมา ดึงเป้าลงมา
อันนี้พี่นอนอยู่ปะวะ
นั่งอยู่หันขวา
โอเค
อ่ะ
นี่แหละมึงเดินยาว
เปลี่ยนกระสุนยัง
เดินออกซ้ายไป
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เดินลงไป
เดินไปเดินออกจากบ้านไปเดินออกขวาไป
เดินลงไป
เดินไปเดินไปเดินไป
ขวาเลี้ยวขวา
หันหน้าจอซ้ายมือหน่อย
เลี้ยวขวาอีก
อันนี้ขึ้นสูง
ซ้าย
อันนี้ขึ้นสูงไปลงต่ำไปลงต่ำไปเดินออกซ้าย
เดินไปเรื่อย
เดินตรงไป
ผมบอกเลี้ยวขวา
อันนี้ชนรถไฟอยู่ เดินตรงไปเดินตรงไป
เดินลงไฟเหรอวะลงไป เลี้ยวขวา
อันนี้เป้าเริ่มสูงแล้ว
พี่หันซ้าย
โอเคขึ้นต่ำขึ้นมานิดนึงโอเคเนี่ยเป้ากำลังดีแล้ว
โอเคพี่เดินตรงไป
เดินตรงไปเดินไป
ขวาขวา
เดินตรง
ขวาขวาอีก เลี้ยวขวา
เดินทางซ้าย หันซ้าย45 องศาโอเคเดินตรงไป
เลี้ยวขวา
โอเค หันหน้าจอขวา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 อีกขวา
เลี้ยวขวากำลังกำลังกำลัง
ขวาขวาหยุด
เดิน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 ไปก่อนเดินไปก่อนพี่โดนยิงเดินไปก่อน
ซ้าย
หันซ้ายนิดนึงหันซ้ายนิดนึงหันซ้ายนิดนึง
หันซ้ายนิด
ซ้ายอีกซ้ายอีก
ยิงยิงเลย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
หันขวาขวาจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้ว
เขาเห็นเราก่อนเลย
เอาของมาเลยเหรอพี่
เดินไป
เดินไปเดินไป
ยิงเก็บ
เดินไป
ได้กระสุนมาแล้วได้กระสุนมาแล้ว
พี่นั่งอยู่พี่นั่งอยู่ เดินยาวเลย อันนี้คือแท่น
มึง
แท่นสูงเดินลงไปออกซ้ายออกซ้าย
หันนอกไป
ตอนนี้เราปีนแท่นสูง
นั่งนั่งมา ดึงเป้าลงมา
เดินโดดลงมาแล้ว
เยอะไปขึ้นไป
เข้ากระดังแล้วปะ
ยังพี่อยู่ขวาซ้าย
เดินลงดึงเป้าลงมาดึงเป้าลงมาดึงเป้าลงมาหันซ้าย
มันอยู่คอนแน่เลยหันขวานี่
เออใช่ไม่อยู่คอน
ลงตามไปลงตามมา
ทางไหนผมไม่เห็นตัวมันเลย
สวยครับ
มันอยู่ไม้
ร้ายในกล่องไหนวะ
คือคุณไม่ต้องลองเยอะคุณไม่ต้องลองเยอะ คุณนั่งไว้เราเก็บกระสุนเก็บกระสุนเก็บกระสุน
ว่าเก็บตัวไหนเนี่ย
ขวาขวา
โอเคพอนั่งนั่งนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
โอเคเลี้ยวซ้ายนิดนึง
นั่งนั่ง
ซ้ายนิดนึงขวา
กดเป้าต่ำลงมาต่ำลงมา
เดินไปเลยเดินหาเลยนั่นนั่งมันนั่งอยู่
ขึ้นต่อขึ้นขึ้น
กดนั่ง
หันขวา
ขยับขวาขยับตัวขวาเรื่อย
หันเป้า
ขยับขวาแล้วก็
ซ้าย ซ้ายซ้าย
หันจะลงขวาหันจะลงขวาซ้าย
ยิง ยิงลงต่ำลงต่ำลงต่ำนี้
เออตัวสุดท้ายแล้วเก็บตัวเดินไปเดินไปเดินไป
เหลือตัวเดียวแล้ว
ช้าช้าช้าเดินลงไปเดินลงไปเดินลงไป
เอาสี่เลย2 นาทีครึ่ง
เก็บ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 
เดินเดินหันออกขวาไปขวาไป โอเคเดินลงไปเดินลงไปเดินลงไปหันซ้ายหน่อย
ขวารอเลยมันจะออกมา
เดินลงไปเดินลงไปเรื่อยๆกดตรงไปเลยกดตรงไปเลย
ขวา
เดินตรงไปเลย
ขวาซ้าย
เดินตรงมาซ้ายไปตรงไป ตรงไปตรงไปหันขวาหันขวาหน่อย ดึงเป้าต่ำลงหน่อยโอเคเดินลงไป
เล็งเป้าขวานิดนึง
โอเคเดินลงไปหันขวาหันขวา หันขวา
ขวานิดนึง
ขวาอีก ขวาอีก
ขวาอีก
เดี๋ยวเดินตรงไป เดินลงมาซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อยนี่ถอยหลัง โอเค
เอายังเนาะ
มันไม่ออกมาพี่ลุกวิ่งเลยครับใส่แม่งเลย
เลี้ยวขวา
ไม่
หันเป้าลงมาหันเป้าลงมา
พี่ฟังเสียงอยู่ปะเนี่ย
ซ้ายนิดนึง เยอะไป
ไม่ได้พี่ยันสองข้างพี่ไม่ได้ดีกันดิ
ลงมาลงมาอีกขวาขวาอีกขึ้นขึ้นซ้าย
ผมยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหนตอนเนี้ย พี่ขยับตัวไปนิด
ขวานิดเดียว
พี่ได้ยินเสียงมันยัง
ขึ้นซ้ายซ้ายนิดเดียวกดยิงยิงเลย จบอ้าวจบจบคือจบจบคือจบอ่ะน้อง มันคือจบแล้ว5-4ไม่เท่าไหร่
โอ้ยน้อง
ไม่เอา ถ้าถามพูดเยอะจนคอแห้งเกอร์กินน้ำหน่อยไหม
ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
อันนี้ไม่มีฟอง
ผมไม่มีอะไรจะพูดละผมรับบทลงโทษเลยดีกว่าวันนี้คุณเตรียมบทลงโทษอะไรมามั่ง
ผมอ่ะอันนี้แล้วอ่ะใส่น้ำแดงอ่ะมันเกลือแล้วมันฟองขึ้นนะ ผมเลยเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าด้วยเอาเนี้ยใส่ได้เยอะๆหน่อย มันได้เน้นๆอ่ะเน้นๆอ่ะเนาะเน้นๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเต็มมือเลยมั้ง
เยอะเหรอว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ชิมก่อนน่ากลัวเหมือนกัน
มันทำให้เหมือน
ไม่ใส่ไปนิดเดียวเองใส่ไปนิดเดียวเองเมื่อกี้
กลับไปเป็นค่ายลูกเสืออีกครั้งหนึ่งอ่ะ
แย่
แย่เลยเหรอ
กินทำไม
มันทำโทษไงน้อง หรือว่า เคยคุณก็ไปกลับไปคิดมานะว่าคุณจะเอาเกมอะไรมาชนะผมอ่ะ ถ้ามีคุณก็ไปนึกมาไปนอนฝันมาเลยก็ได้
เขาเผลอหลับเมื่อไหร่เราค่อยแกล้งเขาน้อง นั่นแหละเป็นวิธีแกนโกง
เอา
ก็คือฝากติดตามเราที่ Facebook MS ชลบุรีด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเชียร์พวกเราเร็วๆนี้นะครับผมพวกผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
มันยังแบบมันติดคอเกลือมันติด
มุกนี่คือมุกเรียมุกขอลาตัวเอ้ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไม่